ได้ได้ข่าวว่าเปิดช่อง
บ่พักบ่
เปิด
ใหม่ติ
บ่เปิดช่อง
ช่องไหม
เออช่องนี้หยัง
ถามส่งไหมต้องคลอดบ่
ช่องไหนช่องไหนที่เปิด
บ่เอาไป ยอดส่ง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเอาแล้วเอาแล้ว
ครับผมฝากด้วยเด้อช่อง
มันลูกแพร่เอาเลย
ลูกแพรอุไรพร
อ่า
นะครับ ช่องใหม่นะครับม่วนวาเลนเนตไว้ดี
ไอ้
นะครับบ่มีช่องน้ำเพิ่นมาโดนแล้วนะครับ จานหมูรอบเนี่ยเราไปเฮ็ดช่องไอ้
ครับ
ไอ้มันต้องถอน เร็คคอร์ดเนี่ยนะครับ ขอพูดหลายๆเด้อครับ เด้อพี่น้องอย่าลืมติดตามนะครับ ช่องของลูกแพรอุไรพรมีข่าวข้าวยังกะสีแจ้งให้หูอีกเทื่อนึงมื้อนี้มาสตู
แล้วก็สิมีเพจพร้อมมัน
ไม่มีเพจพร้อมมื้อนี้มาสตู
อืม
ค่ายโปรไฟล์ครับไอ้ไหม
อืม
ครับ
โปรไฟล์ครับไอ้ไหม <coughs> นี่ละเปิดคอนเสิร์ตไหมนี่ละคอนเสิร์ตสองพระเอกหมอลำดาวรุ่ง ลูกแพรไหมไทย ครับมื้อนี้มาอยู่สตูนี่ละนะครับตื่นเต้น
เคย เคยโพสต์ว่ามันเป็นไปได้บ่เขาว่าจั่งซี้เดะ
ผู้ใดผู้ใดว่า
ผม FC ทั้งหลายเป็นไปได้บ่สองคนสิโง่มาหากันเขาว่าจั่งซี้
นี่ยังก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับ ขออย่างเดียวขอแต่ว่าอย่าอย่าเฝ้าเสียชีวิตคันว่าเสียชีวิตเกิดขึ้นได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
อืม ล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่ครับ
บ่แม่นล้านล้านจุดล้านล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
และเกิดขึ้นแท้แน่นอนสองพระเอกนี่
เกิดขึ้นแท้แน่นอน นะครับสองพระเอกดาวรุ่งนะครับ ลูกแพรและกับไหมไทย ลูกแพรวไรพรแอนไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับ
ไม่ไทยหัวใจศิลป์